สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ทรัพย์โสพลนะครับ มารายงานสินค้าดีๆนะครับผมที่เรามีกันอยู่ในสต็อกจริงๆนะครับ ไม่มโนไม่โม้นะครับผม วันนี้นะครับผมมีเจ้า RT นะครับ รุ่น 140 นะครับ 14 แรงนะครับผมเป็นรุ่นพัด Thunder X นะครับ เป็นโฉมสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่าใหม่จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มาดูกันตัวนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับ เป็นไดสตาร์ทนะ ตัวนี้เป็นไดสตาร์ทเลยนะครับผมนี่ครับ ผมพาชมภายในนะ ก็จะมีฝุ่นมีอะไรหน่อยนะครับ เสื้อแถมยังอยู่นี่อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Thunder X นะครับ Thunder X ตัวนี้มีไดสตาร์ทนะครับ เครื่องใหม่ 100%นะครับ ใบรับประกันอยู่ครบนะครับ ไม่ใช่เครื่องหลุด หรือเครื่องค้างสต็อกนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับใหม่จริงนะครับ ใหม่จริง ราคานะครับทรัพย์โสพลนะครับ ขอเปิดราคาไว้ที่นะครับ 57,000 บาทนะครับ 57,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดนะครับสนใจอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราเราจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เบอร์ร้านทรัพย์โสพลนะครับ 0892462253 นะครับ 0892462253 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรายงานเครื่องใหม่นะครับที่ เป็นตัว Limited Edition กันแล้วนะครับ หายากกันแล้วนะครับผม สวัสดีจ้า โชคดีร่ำรวยครับ